ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนจตุคามพิทยาคมด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนจตุคามพิทยาคม หมู่ที่ 7 บ้านหนองหัวคน ตำบลกระเบื้องนอก อำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 โรงเรียนจตุคามพิทยาคม จัดการศึกษาเป็น 2 ระดับ คือระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้านได้แก่ บ้านโนนสำโรง บ้านหนองหัวคน และบ้านโนนงูเหลือม ประวัติโรงเรียนจตุคามพิทยาคม โรงเรียนจตุคามพิทยาคม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ด้วยงบประมาณของชาวบ้านหนองหัวคน บ้านโนนงิ้ว บ้านโนนงูเหลือม และบ้านโนนสำโรง โดยการนำของนายเที่ยงดอมไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 นายสุรชาติจงเพียร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 นายเลี้ยงไทยนอก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ในสมัยนั้น เป็นอาคารชั่วคราวแบบ 4 ห้องเรียน ปีพุทธศักราช 2538 ตำบลเมืองยาง ตำบลกระเบื้องนอก ตำบลละหารปลาค้าว และตำบลโนนอุดม ได้แบ่งออกจากอำเภอชุมพวง มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมืองยาง ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2538 โรงเรียนจตุคามพิทยาคม จึงได้แยกตัวออกจากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอชุมพวง มาขึ้นตรงต่อสำนักงานการประถมศึกษากิ่งอำเภอเมืองยาง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปีพุทธศักราช 2547 ได้มีการแบ่งเขตพื้นที่การศึกษาตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 175 เขต จังหวัดนครราชสีมา ได้แบ่งเขตพื้นที่การศึกษาออกเป็น 7 เขต โรงเรียนจตุคามพิทยาคม ได้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอชุมพวง อำเภอพิมาย อำเภอประทาย อำเภอโนนแดง อำเภอลำทะเมนชัย และอำเภอเมืองยาง รวมทั้งสิ้น 6 อำเภอ สภาพชุมชนโดยรวม สภาพชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มติดแม่น้ำมูล ชาวบ้านสามารถทำนาได้ปีละ2 ครั้ง คือการทำนาปี และการทำนาปรัง ปลูกพืชผักสวนครัว ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีฐานะทางครอบครัวค่อนข้างยากจน ประเพณีและศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป คือประเพณีการแต่งงาน ประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีโกนจุก ประเพณีโกนผมไฟ ประเพณีการบายศรีสู่ขวัญ ประเพณีฮีต12คอง14 นอกจากนี้ยังคงยึดประเพณีทางพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น ผนวกเอาศาสนาพราหมณ์เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ยังมีการเชื่อโชคลาง ผีสาง เทวดา การแต่งกายยังมีแบบดั้งเดิมอยู่บ้าง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนภายในปีพุทธศักราช 2557 เป็นสถานศึกษาที่ได้มาตรฐานระดับชาติ เป็นเลิศด้านวิชาการ มีคุณธรรม ควบคู่การใช้เทคโนโลยี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน จริยธรรมนำปัญญา การศึกษาก้าวไกล คติพจน์ของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ความหมายคือ ปัญญาคือแสงสว่างของโลก คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาตน สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินชมพู สีน้ำเงิน หมายถึงความกล้าหาญอดทน ความขยันหมั่นเพียร สีชมพู หมายถึงความดีงาม และความเฉลียวฉลาด อักษรย่อของโรงเรียน จ ต ค อัตลักษณ์โรงเรียน นักเรียนโรงเรียนจตุคามพิทยาคม เป็นคนดี มีคุณธรรม งามมารยาท เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนจตุคามพิทยาคม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิถีชุมชน การทอเสื่อจากต้นกก ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2556 ชั้นอนุบาล 1 ชาย 7 หญิง 2 รวม 9 คน ชั้นอนุบาล 2 ชาย 8 หญิง 7 รวม 15 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชาย 4 หญิง 8 รวม 12 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชาย 7 หญิง 7 รวม 14 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชาย 9 หญิง 3 รวม 12 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชาย 7 หญิง 8 รวม 15 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชาย 8 หญิง 7 รวม 15 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชาย 8 หญิง 5 รวม 13 คน รวมนักเรียนชาย 58 คน นักเรียนหญิง 47 คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น 105 คน ข้อมูลครูและบุคลากร นายศักดิ์ชัยทองศรี การศึกษามหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการ นายสุนทรอือตระกูล การศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต การบริหารการศึกษา ตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 นางดรุณีหานศึก ครุศาสตร์บัณฑิต อุตสาหกรรมศิลป์ ตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นอนุบาล 1 นางเปมิกาฟูกระโทก การศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา ตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางฐิตาภาแดงยั่งยืน ครุศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา ตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางทันชนกนามวิเศษ การศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์ทั่วไป ตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางนวลชวีปลื้มพันธ์ การศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา ตำแหน่ง ครูคศ2วิทยาฐานะชำนาญการ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางขวัญฤทัยวันดี การศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต ภาษาอังกฤษ ตำแหน่ง ครูคศ2วิทยาฐานะชำนาญการ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายกฤตนัยวันดี การศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต ภาษาอังกฤษ ตำแหน่ง ครูคศ2วิทยาฐานะชำนาญการ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวจิรัชยาปีตเสน วิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีสารสนเทศ ตำแหน่ง ครูธุรการ นายพิชยานจงเพียร มัธยมศึกษาปีที่ 5 ตำแหน่งช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 ข้อมูลทรัพยากร 1. อาคารเรียนแบบสปช 105/26 ขนาด 2 ชั้น 8 ห้องเรียน 2. อาคารเรียนแบบสปช 102/26 ขนาด 1 ชั้น 3 ห้องเรียน 3. อาคารอเนกประสงค์แบบสปช 202/26 ขนาด 10x12 เมตร 4. โรงอาหาร สร้างเองจำนวน 1 หลัง 5. ส้วมแบบสปช 601/26 ขนาด 4 ที่จำนวน 2 หลัง 6. ส้วมแบบสปช 601/26 ขนาด 2 ที่จำนวน 2 หลัง 7. อาคารหอสมุดชุมชน สร้างเองจำนวน 1 หลัง 8. สนามกีฬา 3 สนาม เป็นสนามฟุตบอล 1 สนาม สนามวอลเลย์บอล 1 สนาม และสนามตะกร้อ 1 สนาม นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการจัดสรรงบประมาณห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องสมุดอัจฉริยะ และห้องคอมพิวเตอร์ ระบบการบริหารจัดการ โรงเรียนได้แบ่งภาระงานออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมีผู้รับผิดชอบดังนี้ งานบริหารวิชาการ ผู้รับผิดชอบ นางนวลชวีปลื้มพันธ์ นางเปมิกาฟูกระโทก นางทันชนกนามวิเศษ งานบริหารบุคคล ผู้รับผิดชอบ นายศักดิ์ชัยทองศรี นายกฤตนัยวันดี งานบริหารงบประมาณ ผู้รับผิดชอบ นายสุนทรอือตระกูล นางดรุณีหานศึก นางขวัญฤทัยวันดี งานบริหารทั่วไป ผู้รับผิดชอบ นางถิตาภาแดงยั่งยืน นางสาวจิรัชยาปีตเสน นายพิชยานจงเพียร พันธกิจของโรงเรียน 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขอย่างพอเพียง 2. พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา 3. พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลายและสมานฉันท์ ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องและเหมาะสม 4. ประชาสัมพันธ์และประสานความร่วมมือกับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรเอกชนต่างๆ ในการพัฒนาและมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 5. พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เป้าหมายการศึกษา 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถทางการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่ดี มีคุณภาพได้มาตรฐานการศึกษาเป็นที่น่าพอใจ เป็นผู้มีจริยธรรม มีวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตที่พอเพียง 2. ด้านการเรียนการสอน ครูเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน และทำงานที่มีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้เกิดผลต่อผู้เรียน ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นผู้นำทางวิชาการ และมีระบบคุณภาพ PDCA เป็นระบบ มีขั้นตอน การปฏิบัติ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม 4. ด้านการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ให้ความร่วมมือในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 1. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้บรรลุจุดหมายของหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างความเสมอภาค และเพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. พัฒนาความร่วมมือกับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ส่งเสริมให้มีการนำทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. สร้างสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ วิจัย และพัฒนานวัตกรรม สื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้แบบบูรณาการ ผู้เรียนมีทักษะในการจัดการและทำงานอย่างมีระบบ 4. ส่งเสริมระบบการบริหารจัดการด้านงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพ กลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา กลยุทธ์ที่ 1 จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นนักเรียนให้เป็นคนดีมีปัญญา อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 2 ยึดคุณธรรมนำความรู้ สร้างความตระหนัก สำนึกในคุณค่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ กลยุทธ์ที่ 4 นำแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินงานและการจัดการศึกษาที่ผ่านมาของโรงเรียนทำให้โรงเรียนมีผลการดำเนินงานในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย เด็กปฐมวัยมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ทรงตัวได้ดี และหยิบจับสิ่งของขนาดใหญ่ได้ สามารถดูแลสุขอนามัย และความปลอดภัยของตนเองได้เหมาะสมตามวัย ซึ่งทำให้เด็กมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี มีความเป็นระเบียบ ปราศจากโรค มีความปลอดภัย และไม่เสี่ยงต่ออุบัติเหตุและอุบัติภัยต่างๆ มีสภาวะของจิตใจซึ่งมีความสดชื่น แจ่มใส สามารถควบคุมอารมณ์ให้มั่นคงเป็นปกติ มีมนุษยสัมพันธ์ และปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ แสดงความชื่นชอบ และพัฒนาความรู้สึกที่ละเอียดลึกซึ้งต่อศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และธรรมชาติรอบตัว แสดงถึงความรู้สึกที่เกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้ ที่เด็กได้รับการฝึกฝนจนเกิดเป็นทักษะ ลักษณะนิสัย และเป็นรสนิยมในแต่ละบุคคล สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ข้อบังคับของสถานศึกษาในสิ่งที่ดีงาม และสามารถบอกเหตุผล สะท้อนความเข้าใจว่าการกระทำใดถูกต้องหรือผิด เพื่อฝึกฝนการดำเนินชีวิตให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สามารถนำหลักประชาธิปไตยมาใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน เพื่อการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ รักการอ่านและสนใจใฝ่รู้สิ่งต่างๆ รอบตัว มีความต้องการเรียนรู้เรื่องที่ตนสนใจและมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในสภาพแวดล้อมที่เป็นอิสระ เอื้อต่อการเรียนรู้จากกระบวนการที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคล และสิ่งแวดล้อมรอบตัว มีการพัฒนาความสามารถในการรับรู้ จดจำ รู้คิด รู้เหตุผล และแก้ปัญหาได้ มีความเข้าใจและใช้ภาษาสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจได้ด้วยภาษาพูด ท่าทาง สัญลักษณ์ สามารถสะท้อนความคิด และความรู้สึกภายในของเด็กได้อย่างถูกต้อง เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับบุคคลอื่น ในสังคมหรือในกลุ่มได้ชัดเจน สามารถสร้างภาพขึ้นในใจ สามารถคิดได้หลากหลายและคิดในสิ่งที่แปลกใหม่จากเดิม จนนำไปสู่การถ่ายทอด ความคิดออกมาเป็นวิธีการหรือชิ้นงานที่แปลกใหม่ได้ มีทักษะที่จำเป็นตามพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม มีสติปัญญาตามวัยในแต่ละระดับชั้นตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้พื้นฐานที่จำเป็นเกี่ยวกับตนเองและเรื่องราวรอบตัว ตามความต้องการและความสนใจของเด็ก ซึ่งสอดคล้องกับวัยในแต่ละระดับชั้นตามหลักสูตรสถานศึกษา ด้านการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย และมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ของกรมพละศึกษา ปลอดจากปัญหาทางเพศ ยาเสพติด และสิ่งมอมเมา เช่น สุรา บุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เกม มีความซาบซึ้ง รับรู้ในคุณค่าหรืออารมณ์ ความรู้สึกในสิ่งที่ดีงามหรือไพเราะ จากการฝึกฝนหรือซึมซับ โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในและนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ วรรณศิลป์ หรือนันทนาการ มีคุณลักษณะของการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง มีคุณลักษณะของการเป็นผู้เรียนที่ดี ได้แก่ สุภาพ นอบน้อม โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ซื่อสัตย์สุจริต มุ่งมานะในการเรียน ดูแลรักษาสถานที่และสิ่งของของส่วนรวมและส่วนตัว อยู่อย่างพอเพียง รักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ รักความเป็นไทย และยึดมั่นในวิถีชีวิต และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และผู้เรียนที่ไม่ขาดเรียน ไม่มาสาย ไม่ออกจากการศึกษากลางคัน เพราะปัญหาด้านความประพฤติ และไม่มีปัญหาด้านการปกครอง ให้การช่วยเหลือผู้อื่น หรือมีส่วนร่วมในฐานะสมาชิกของสังคม และปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาจนเป็นนิสัย เช่น บริจาคเพื่อสาธารณกุศล ช่วยทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ดูแลผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ เรียนรู้ด้วยการแสวงหาข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ความคิดเห็น จินตนาการ ที่บันทึกไว้ในเอกสาร หนังสือ สิ่งพิมพ์ แผ่นศิลา ใบลาน ป้ายโฆษณา สื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยการอ่าน การดู การฟัง และการเขียน เข้าร่วมกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา โดยผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมจริง และมีส่วนร่วมรับผิดชอบในกิจกรรมนั้นทั้งในและนอกสถานศึกษา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดเป็นระบบที่นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ หรือสารสนเทศ เพื่อการตัดสินใจ และแก้ปัญหาของตนเองและสังคมได้อย่างเหมาะสม มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการแก้ปัญหาและความขัดแย้งต่างๆ อย่างเหมาะสม มีความสามารถในการทำงานและการอยู่ร่วมกันในสังคม ปรับตัวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม และสภาพแวดล้อม หลีกเลี่ยงพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดี และมีผลการทดสอบของสถาบันการทดสอบแห่งชาติ มากกว่าขีดจำกัดล่างของค่าเฉลี่ย ผลการทดสอบในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ การดำเนินงานของสถานศึกษา ให้สามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นถึงความสามารถของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ ครูสามารถจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีคุณภาพ ยั่งยืน และต่อเนื่อง ผู้บริหารสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ให้บรรลุตามจุดหมายของการจัดการศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการ สถานศึกษามีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม มีการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่ครอบคลุมตัวบ่งชี้ตามกฎกระทรวง สามารถสะท้อนประสิทธิผลของคุณภาพการดำเนินงานด้านต่างๆ ของสถานศึกษาได้ มีการดำเนินงานและพัฒนาให้บรรลุปรัชญา ปณิธาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา มีการดำเนินงานที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ตามจุดเน้นและจุดเด่นของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรการที่นำมาปรับปรุงและพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาในสถานศึกษา โดยการดำเนินงานเกิดจากการมีส่วนร่วมทั้งสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงและพัฒนา มีการกำหนดมาตรการที่นำมาปรับปรุงและพัฒนา เพื่อมุ่งไปสู่การเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ จากการดำเนินงานและผลงานที่ผ่านมา โรงเรียนจตุคามพิทยาคม จะยังคงเดินหน้าในการพัฒนาสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนต่อไป เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ มีคุณธรรม ยึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดีของสังคม เพื่อสนองเจตนารมณ์และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของวิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียนในอนาคตต่อไป สวัสดีครับ